ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูได้นำสมุนไพรฆ่าเชื้อและสามารถกันยุงได้นะคะคุณครูได้ใช้มะกรูดนะคะที่เป็นพืชสมุนไพรจากท้องถิ่นของเราเนี่ยมาหมักโดยใช้เปลือกมะกรูดนะคะหั่นเอาแต่เปลือกส่วนเปลือกของมันแล้วก็มาหมักกับแอลกอฮอล์ 70% นะคะคุณครูใช้เอทิลแอลกอฮอล์ 70% หมักไว้ประมาณ1สัปดาห์หลังจากนั้นคุณครูก็กรองเอาเฉพาะน้ำมันนะคะน้ำหมักที่หมักไว้แล้วนะคะมาใส่ขวดสเปรย์สามารถฉีดพ่นกันแมลงกันยุงได้และสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะในบ้านของเรานะคะพ่นเชื้อกันเชื้อโรคตามรถต่างๆก็สามารถใช้ได้สำหรับ เปลือกมันที่กรองจากการหมักเอาน้ำแล้วนะคะคุณครูก็มาเอาหั่น สบู่นะคะหั่นสบู่แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ใส่กระปุกไว้เอาไว้วางตามมุมต่างๆนะคะเราสามารถเอาไปวางกันยุงนะคะตามมุมต่างๆได้ใช้ได้ดีมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะ